มันมีจริงๆนะ
บุฟเฟ่เกาหลี สองเก้าเก้า ไม่จำกัดเวลา
ทะเลดองไม่อั้น ชาบูก็มี ปิ้งย่างก็มา
ของคาวของหวานครบจบในที่เดียว
โอ้โห นี่บาร์อาหารหรือสะพานพระรามแปดเยอะเกิน
ที่เด็ดคือหมึกยัดไส้
เนื้อออสเตรเลียคือมีให้หยิบแบบไม่อั้น
มีทั้งแบบหมักและไม่หมัก
หรือถ้าใครเป็นสายหมูก็มีนะครับ
ของทะเลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนึกว่ายกมาทั้งอ่าวไทย
โอ้โห เผลอแป๊บเดียวเต็มโต๊ะเลย
ตักเพลินเกิน
เลือกได้เลยว่าจะเอาปิ้งย่างหรือชาบู
สำหรับโค้กเนี่ยจัดมาเลยทั้งสองแบบ
ชาบูเนี่ยเขามีทั้งน้ำดำและน้ำใสนะครับ
ด้วยความหิวจนตาลายก็ใส่หม้อลงไปในอาหารจุกๆแบบนี้เลย
ชีสก็มีนะครับ สั่งเพิ่มถ้วยละ สามสิบเก้า บาทเอง
โค้กแนะนำให้เอาหมูไปพันกับชีสและจิ้มกับน้ำจิ้มงา
อร่อยมาก
ต้องขอโทษเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้กันตอนเด็กๆกันด้วยนะจ๊ะ
เห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ
เนื้อ brisket ออสเตรเลียเนี่ยห้ามพลาด
อันนี้เนี่ยต้องจุ่มคู่กับน้ำดำเลย
แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มงา
โอ้โห บอกเลยว่าทำถึงทำถึง
น้ำจิ้มกีลืมจังกินกับเนื้อเข้าสุดๆเข้มข้นมากๆอันนี้แนะนำเลย
น้ำจิ้มแจ่วก็มีนะครับ ร้านเขาหลากหลายมากๆคิมมารีจิ้มซอสตอก็อร่อย
ของกินเล่นเขาก็มีเยอะมาก เห็ดเข็มทองทอดก็กรอบ
พิซซ่าเกาหลีนี่แนะนำเลยครับ
คือเอาเป็นว่าที่เกาหลีมีอะไรอ่ะที่นี่มีเกือบหมดเลยเพื่อน
และก็ถึงเวลาเปิดตัวซีรีส์อาหารทะเลดอง
เริ่มด้วยกุ้งดองสั่งได้ไม่อั้น
บอกเลยว่ากุ้งเด้งดีมาก
แมงกะพรุนดองนี่ตักเองได้เลยกึบกับสะใจสุด
และเพื่อให้เข้าถึง signature layer custom
ๆก็ต้องกินแมงกะพรุนคู่กับกุ้งและห่อสาหร่ายแบบนี้เลยต้องบอกเลยว่าอร่อยแบบไม่ต้องยืนเกาเลยเพื่อนๆ
ครับ ปูดองซีอิ๊วก็มีนะครับ แต่ต้องสั่งเพิ่มตัวละ ยี่สิบเก้า บาทเองถูกมาก
เนื้อปูสดหวานแนะนำเลย
ต่อกันที่เตาต่อไปเอาใจสายปิ้งย่าง
หมึกยักษ์เกาหลีกินกับชีสยืดๆโค้กขอสารภาพตรงนี้เลยว่าร้านเขามีของให้เลือกกินเยอะจนกินเหนื่อยอะแล้วดูมีแม้กระทั่งฟองดูช็อกโกแลตอะมัชเมลโล่ย่างก็ยังจะมีงั้นโค้กก็ขอ
มันเด้งสู้ปากดีจริง อ่ะ อีก
ดี ไอ วาย ละกันจับมัชเมลโล่ย่างมาราดด้วยฟองดูช็อกโกแลตแบบนี้เลยยังไม่พอขอเอาไอติมมาราดกับฟองดูช็อกโกแลตด้วยไอติมเนี่ยเขาใช้ของเอเต้นะครับมีให้เลือกตั้งสิบรสชาติอะ
ยัง ไอ สูตรนี้เนี่ยทีเด็ดเลยเพื่อนๆมาลองทำตามกันดูนะครับ
ปิดท้ายด้วยน้ำปั่นเย็นๆสักแก้ว
แถมที่ร้านเขายังมีดนตรีสดให้ฟังกันเพลินๆอีกด้วย
และทั้งหมดนี่คือร้านอาจุมากิวสาขากาญจนาภิเษกตามกันได้เลย
ไป